ความฝันนะ5อย่างนะครับที่แปลว่ากำลังจะหมดเคราะห์นะฮะใครที่แบบชีวิตตอนนี้อาจจะติดติดขัดขัดหรือว่าบางคนอาจจะเพิ่งติดขัดบางคนอาจจะติดขัดมานานแล้วนะครับแล้วเผอิญเขาเรียกว่านิมิตนะครับบางอย่างมันอาจจะนิมิตให้เรารู้สึกได้ว่าความฝันครั้งนี้มันแปลกมากมันไม่เคยความฝันแบบนี้นึกว่ามีอะไรที่มันผิดแปลกแตกต่างจากปกตินะครับแล้วมันมีอยู่5ชนิดที่ฝันแล้วแปลว่าใกล้จะหมดเคราะห์หรือว่ากำลังจะหมดเคราะห์นะครับมีอย่างนี้ครับอย่างแรกครับฝันว่าได้เข้าพิธีเคยไหมฮะฝันว่าแบบเราได้เข้าพิธีอาจจะเป็นพิธีกรรมนะฮะหรืออาจจะเป็นพิธีจะในสถานที่ต่างๆนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องในวัดในโบสถ์นะครับบางทีมันอาจจะเป็นพิธีอยู่ภายนอกก็ได้นะครับพิธีแบบนอกสถานที่นะฮะก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบตั้งประรำพิธีแล้วเราก็เข้าไปสถานที่ไหนก็ไม่รู้มันแปลกดีเขาอาจจะเต้นมีการรับมีการฟ้อนหรือว่ามีพิธีอะไรที่แบบบวงสรวงนะครับแปลกๆนี่แปลว่ามันคล้ายๆกับชีวิตนะครับเราได้ เข้าไปร่วมในพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับเหมือนกับพิธีทิพย์นะ แล้วก็แสดงว่าหลังจากนั้นมันเป็นสัญญาหรือเป็นทรายที่จะบอกว่าเราใกล้จะหมดเคราะห์นะครับต่อมานะฮะความฝันที่2นะครับเป็นเคยไหมฮะแบบความฝันว่า ได้เข้าไปในปราสาทนะครับจะเป็นปราสาทขอมจะเป็นปราสาทนะฮะ ต่างประเทศหรือจะเป็นปราสาทนะครับบางคนนึกถึงปราสาทยุคสมัยก่อนหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นๆผมนะนึกถึงปราสาทแดนเนรมิตนะฮะเหมือนกับปราสาทนะครับบางคนบอกปราสาทราชวังเป็นอะไรก็ตามนะครับถ้าได้เข้าไปนะฮะมันบางทีเราจะรู้สึกว่าโอ้โถงมันแปลกนะครับแล้วเราตื่นมาแล้วเราได้รู้สึกได้ว่า เนี่ยมันเหมือนเข้าไปในสถานที่ที่เป็นเหมือนปราสาทราชวังนะครับจะยุคใดก็ได้นะฮะหรือจะประเทศหรือว่าเมืองใดก็ได้นะครับแสดงว่าเหมือนกับเข้าไปฟอกตัวนะครับมันคล้ายๆกับว่าเราได้ไปในสถานที่ที่มี power หรือมีพลังนะครับก็เลย เสมือนว่าเวลาที่มันเป็นสัญญาณว่าเรากำลังจะหมดเคราะห์นะฮะใครที่ ฝันเหล่านี้บ้างนะฮะก็ลองเขียนมาดูนะแล้วก็อีกอย่างครับความฝันที่3นะครับเป็นความฝันที่เราเห็นฟ้าผ่านะครับฟ้าผ่าเปรี้ยงเลยนะ ลงต้นไม้นะครับ แต่นะไม่ใช่ลงตัวเองนะฮะลงตัวเองนี่มันจะอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ฝันเห็นฟ้าผ่านะฮะบางคนอาจจะฝันอยู่ในทุ่งกว้างใหญ่นะครับแล้วก็มี ฟ้ามันกว้างนะครับหรือว่ายืนอยู่บนยอดเขาแล้วก็ฟ้ามันผ่าลงมายังเบื้องหน้าของเรานะครับนั่นแสดงว่ามันเหมือนกับประกาศสิทธิ์นะครับที่จะพ้นเคราะห์พ้นทุกข์พ้นโศกนะครับมันเป็นสัญญาณอีกแบบหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือฝันที่3นะครับฝันว่าฟ้าผ่านะครับแปลว่าใกล้หมดเคราะห์แสดงว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตอะไรเหนื่อยๆหนักๆอยู่เนี่ยแล้วนึกว่าเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นนะครับหรือว่ามันจะมีสัญญาอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเริ่มฟื้นแล้วนะครับแล้วมีความฝันแบบนี้นะครับต่อมาครับความฝันว่า ได้นั่งสมาธิเนี่ยจะเคยเนาะนั่งสมาธินะครับหรือว่าสวดมนต์ก็ได้นะครับบางคนก็อาจจะ จริงๆมันมีรายละเอียดว่าถ้าสวดมนต์ในโบสถ์นะฮะอยู่แถวหน้าแถวกลางแถวหลังเนี่ยมันก็มีสถิติที่แตกต่างกันในการพยากรณ์นะครับแต่ก็บอกว่าเอารวมๆกันก่อนว่าแปลว่าคุณกำลังจะหมดทุกข์หมดโศกหมดเคราะห์หรือว่าเคราะห์ที่เผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้มันกำลังจะมีหนทางแก้ไขนะฮะสมมติว่าเคราะห์เรื่องของเงินทองนะครับในช่วงนี้ติดๆขัดแล้วก็ฝันไปสักครู่นี้นะ4อย่างมาแล้วนะฮะแล้วมันก็แปลว่า ถ้าได้สวดมนต์ถ้าได้นั่งสมาธินะครับบางคนนั่งสมาธิแบบในฝันว่าถอดจิตถอดร่างอะไรได้ด้วยนะฮะแต่มันก็เป็นความฝันนะแต่ว่ามันเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังจะหมดทุกข์หมดโศกนะครับและความฝันนะฮะสุดท้าย อาจจะฝันบางคนเคยนะแต่ว่าฝันแล้วก็กลัวนะฮะฝันว่าตัวเองตายนะฮะตายจากความทุกข์ จาก วิกฤตที่อยู่ปัจจุบันตายจากสิ่งที่เครียดวิตกกังวลหรือว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับมันคล้ายๆกับ เขาเลยเอามาใช้ความฝันแบบนี้นะแล้วผลออกมามันเป็นผลเป็นบวกคือผลแบบหมดทุกข์หมดโศกหมดเคราะห์เขาจึงนะครับปัจจุบันเขาเลยมาใช้ในการนอนโลงไงเคยเห็นไหมฮะบางวัดก็จะมีการนอนไปในโลงศพนะครับเขาบอกว่ามันก็จะได้นะฮะร่างนี้มันก็จะถูก เสมือนนะครับกับการร่างนี้ชื่อนี้ได้ตายจากความทุกข์วิตกกังวลนี้ไปแล้วนะครับ ฟื้นคืนจากโลงขึ้นมาก็จะโชคดีนี่คือเป็นความเชื่อนะฮะแต่จริงๆมันก็มาใช้ในเรื่องความฝันนะฮะเวลาเอาไปประยุกต์ว่า ฝันเห็นตัวเองอยู่ในโลงหรือฝันเห็นว่าตัวเองตายนะครับจะตายแบบใดก็ตามนะฮะจะตายบางทีเราจะฝันแล้วเราบางทีตื่นมาน้ำตาไหลร้องไห้รู้สึกโอ้ไม่อยากจากโลกนี้ไปเลยมันก็มีอารมณ์แบบนี้นะครับคือมันเป็นการผลัดใบนะฮะใบเก่ากำลังจะร่วงโรยแล้วก็ใบใหม่มันก็จะผลิดอกออกผลเพิ่มมากขึ้นแสดงว่าเคราะห์ทุกโศกวิกฤตที่เราเผชิญอยู่นะครับมันก็กำลังจะเริ่มคลี่คลายผลิดอกออกผลใหม่ๆขึ้นมาชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้นมานั่นเองนะฮะฉะนั้นนี่5อย่างนะครับมาสรุปนะครับฝันว่าได้เข้าพิธีกรรมนะฮะ อาจจะไปที่บวงสรวงก็ได้นะฮะ2ฝันว่าได้เข้าปราสาทนะครับหรือปราสาทราชวังนะฮะแล้วก็3นะครับฝันว่าฟ้าผ่านะครับฝันว่าฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาแล้วก็ฝันว่าได้นั่งสมาธิหรือว่าฝันว่าได้สวดมนต์นะครับและสุดท้ายนะครับฝันว่าตัวเองเสียชีวิตหรือว่าตายหรือนอนในโลงหรือบางคนอาจจะโลงปิดก็ได้หรือบางคนอาจจะฝันว่าเข้าไปในเตาเลยก็มีนะฮะหรือว่าฝันว่ากำลังแบบไฟกำลังลุกอะไรประมาณนี้เลยก็มีนะครับคือว่าฝันว่าเสียชีวิตนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ5ความฝันครับแสดงว่าใครที่ช่วงนี้นะครับวิกฤตหลายอย่างบางคนอาจจะเป็นปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องอุปสรรคต่างๆนานาแล้วเมื่อไหร่จะเริ่มดีขึ้นและคุณได้ฝันถึง5สิ่งนี้แสดงว่าใกล้ละใกล้ละนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ